เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ใหม่
นี่ ฉันแสดงความเสียใจกับ
ไอ้ใหม่
งานศพพ่อแกด้วยนะเว้ย แกอย่าเสียใจไปเลยว่ะ
อย่าเสียใจนะเว้ย
เฮ้ยเติมน้ำจิ้มเปล่าวะ
พอเราเกิดเราก็ต้องตาย
อะไรนะ
เติมน้ำจิ้มเปล่า
เอาน้ำจิ้มกินน้ำจิ้มหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยพ่อใครตายวะ
ไม่ใช่พ่อแกเหรอ
อ้าว
พ่อมึง
เอาพ่อกูเหรอ
พ่อมึงตาย จำไม่ได้
เต้นกูดีใจขนาดนี้เหรอถ้าพ่อมึงไม่ตายกูไม่เต้นหรอกจริง
เฮ้ย
พ่อกูตายนี่เอง
ไอ้ใหม่
อะไรวะ
ไอ้ใหม่แกกินเหล้าเยอะแล้วแกก็ลงพุงแล้วแกกินหมูกระทะมันๆอีกเหรอวะ
เฮ้ยตุ๋ยไม่รู้ที่เนี่ยสุดยอดแล้ว
เฮ้ยไอ้เปิ้ลเว้ย
เปิ้ล
เฮ้ย
เปิ้ลของคนเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยผ่าไอ้ใหม่
ฮะ
หมูกระทะมันนี่มันแค่ไหนวะแกทำให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ย อย่านะกูทำนะเว้ย
มันมากว่ะวะ
มันแค่ไหนฉันอยากเห็นว่ะ
นี่หมูกระทะที่ดีนะเราต้องย่างเป็น
เออ
เวลาจะย่างนะต้องหยิบเนื้อที่ดีมาก่อนเป็นเนื้อจากคนยังคำ วางไว้ ปาด
แล้วมันมากมันมาก
มันมากเลย
อ๋อ
เห็นไหมมันไหมวะ
ท่านผู้มีเกียรติคะ วันนี้ทางร้านหมูกระทะ สกลนครท่าแร่
โอ้โห
เนื้อหมูแท้
เนื้ อหมาชัดๆเลยดีกว่า
เนื้อหมูแท้จากสกลนครอำเภอท่าแร่ วันนี้ทางร้านหมูกระทะท่าแร่ ต้องขอ Happy Birthday กับทางคุณใหม่ด้วย
โต๊ะเลย
เฮ้ย
Happy birthday นะ Happy birthday คุณ
พ่อมึงเพิ่งตายกูเกิดแล้วอ่ะ
เป็นไงจ๊ะ
คุณใหม่นะ Happy birthday คุณใหม่
Happy Birthday
ร้องเลยหรือเปล่า
คุณใหม่โต๊ะไหนครับ
คุณใหม่
อ๋อ
โต๊ะนี้ครับ
โอเคคุณใหม่นะ
หน้าพี่เก่ามากเลย
นอกจาก วง
จำนะฮะตัวนี้มาประจำผมจำได้ผมจำได้
เพิ่งมาวันแรกค่ะ
ไม่ตีเราบอกมาประจำคือมาประจำเพราะร้านนี้เข้ามาทุกวัน วันนี้เป็นวันเกิดคุณใหม่นอกจากเราจะมีนะคะ เนื้อหลังอานมาจากท่าแร่แล้วนะคะมอบให้เป็นฟรีนะคะเป็นของขวัญแล้วก็ยังมีบทเพลงด้วยนะคะ
ให้คุณใหม่นะครับวันนี้
ค่ะ
Happy birthday
คุณใหม่
ทุกคนนะฮะร้องเพลง สุขสันต์วันเกิดนี้ให้กับคุณใหม่นะครับ ดังๆนะครับขอเสียงดังทั้งร้านนะฮะ
นะคะทางร้านเลย
ทุกคนทั้งร้านนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday มาจะเกิด
ร้านนี้นอกจากจะขายเนื้อหมาแล้วเวลาร้องเพลงยังหมาด้วย
เป็นคอนเซ็ปต์ค่ะเนื้อเราเป็นเนื้อหมูค่ะ เป็นหมูหลังอานนะคะ เอาละค่ะ เป่าเค้กวุ้นนะคะวุ้นนี้เค้กวุ้นนี้มูลค่า 5,300 นะคะ ถ้าไม่ได้เปิดจริงทางร้านเราจะปรับนะคะเชิญเป่าเลยค่ะ
เขาบอกว่าบัตรประชาชนบอกลืมไว้บ้านนะ
เฮ้ยกลัวมาให้เขาบอกว่า
มึงอย่าไปให้เขาสิ ไหนไหนดูบัตรประชาชนหน่อย
นี่แบบจะ
โอ้ย
อย่าเปิดอย่าเปิด
ทำไมอ่ะ
ของไม่ได้
มึงถ่ายรูปประหลาดประหลาดอ้าวโอเค
เฮ้ยกูขออย่างหนึ่ง
ขออะไรวะ
ไหนๆก็ไหนๆนะขอให้พ่อฟื้นแล้วกันนะ
คุณใหม่ Happy Birthday ด้วยนะคะ
ครับ